เบลล่า โมเมนต์สะกดหัวใจช็อตพิเศษกับวิล ชวิณ ที่เพิ่งเคยเปิดเผย เบลล่าลงภาพเรื่องราวที่ผ่านมาในเดือนก่อนมีภาพพิเศษกับวิล ชวิณเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา แม้จะไม่ใช่คู่รักสายโชว์หวานออกสื่อบ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่นางเอกแถวหน้าของไทยเบลล่ารานี และนักธุรกิจหนุ่มทายาทเครือซีพีวิล ชวิณปรากฏภาพร่วมกันเมื่อใดโลกโซเชียลก็แทบลุกเป็นไฟ เพราะความน่ารักละมุนละไมและเคมีที่ลงตัวของทั้งคู่ ล่าสุดเบลล่าทำแฟนๆใจเต้นแรงอีกครั้งกับการปล่อยภาพ recap รายเดือนที่แฝงไว้ด้วยโมเมนต์สุดพิเศษไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน Monthly Recap ที่มีมากกว่าภาพความทรงจำ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเบลล่าโพสต์ภาพชุดลงบนอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Monthly Recap Many Moments to Celebrate สรุปเรื่องราวประจำเดือนมีหลายช่วงเวลาที่น่าจดจำ ดูเผินๆเหมือนโพสต์ไลฟ์สไตล์ทั่วไปที่เต็มไปด้วยภาพงานและไลฟ์สไตล์ของเธอ แต่ในโพสต์นี้กลับมีหนึ่งภาพที่แฟนคลับไม่พลาดสังเกตภาพโมเมนต์สุดพิเศษที่เบลล่าโอบรอบวิล ชวิณจากทางด้านหลังเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติอ่อนโยนและอบอุ่นหัวใจ แม้จะไม่ได้โพสต์คำหวานประกอบภาพหรือแท็กรักโดยตรงแต่เพียงแค่นี้ก็ทำให้แฟนๆรับรู้ถึงความสัมพันธ์ที่ยังแน่นแฟ้นและเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆที่ทั้งคู่มีให้กันเสมอมา รักเงียบๆที่มั่นคงและไม่ต้องประกาศบ่อย นับตั้งแต่มีข่าวความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเบลล่าและวิล ชวิณเลือกเดินทางรักอย่างเรียบง่ายไม่หวือหวาแต่แฝงไว้ด้วยความอบอุ่นในทุกการเคลื่อนไหว หลายคนยกให้คู่นี้เป็นตัวแทนของความรักที่เติบโตอย่างผู้ใหญ่เข้าใจพื้นที่ของกันและกันแต่เมื่อมีเวลาและโอกาสเหมาะๆก็ไม่ลืมที่จะเติมเต็มกันด้วยความใส่ใจ โซเชียลแห่คอมเมนต์รักเบาๆแต่ใจฟู หลังจากภาพดังกล่าวถูกปล่อยออกมาไม่ต้องสงสัยเลยว่าแฟนๆจะพากันแห่คอมเมนต์เป็นสายฝนไม่ว่าจะเป็น น้อยแต่มากเรียบแต่แพง ภาพเดียวใจละลายเลยค่ะพี่เบล ดูรักกันแบบสุขใจไม่ต้องพูดเยอะเลย ไม่ต้องโพสต์ถี่แต่ทุกโพสต์มีพลังมาก แม้ความรักของเบลล่ารานีและวิล ชวิณจะไม่ได้เดินอยู่บนพรมแดงหรือฟีดอินสตาแกรมทุกสัปดาห์แต่ทุกครั้งที่ปรากฏก็ชัดเจนว่าความรักของคู่นี้สวยเรียบง่ายแต่มั่นคง